หก มาตรการเสริม sset-cq โรงเรียนอนุบาลฤทธิยะวรรณาลัย หก มาตรการเสริม sset-cq รองรับการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา หนึ่ง S Self Care ดูแลตนเอง ดูแลใส่ใจปฏิบัติตนมีวินัย รับผิดชอบตัวเอง ปฏิบัติตนตามมาตรการอย่างเคร่งครัด สอง S Spoon ใช้ช้อนกลางส่วนตัว ใช้ช้อนกลางของตนเองทุกครั้งเมื่อต้องกินอาหารร่วมกัน ลดสัมผัสร่วมกับผู้อื่น สาม E Eating กินอาหารปรุงสุกใหม่ กินอาหารปรุงสุกใหม่ร้อนๆ กรณีอาหารเก็บเกิน สอง ชั่วโมง นำมาอุ่นให้ร้อนทั่วถึงก่อนกินอีกครั้ง สี่ T ไทยชนะ ลงทะเบียน ลงทะเบียนตามที่รัฐกำหนดด้วยแอปไทยชนะ หรือลงทะเบียนบันทึกการเข้าออกอย่างชัดเจน ห้า C Check สำรวจตรวจสอบ สำรวจบุคคลนักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางจากพื้นที่เสี่ยงเพื่อเข้าสู่ระบบการคัดกรอง หก Q Quarantine กักกันตัวเอง กักกันตัวเอง สิบสี่ วัน เมื่อเข้าไปสัมผัสหรืออยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่มีการระบาดของโรค หก มาตรการเสริม sset-cq Self Care ดูแลตนเอง Spoon ใช้ช้อนกลางส่วนตัว Eating กินอาหารปรุงสุกใหม่ ไทยชนะ ลงทะเบียนไทยชนะ เช็ค สำรวจตรวจสอบ Quarantine กักกันตัวเอง สิบสี่ วัน ก้าวสู่เปิดเทอมใหม่ใส่ใจซึ่งกันและกัน